เอางวดนี้กูก็ขอให้หมู่มึงได้มีเฮคือเก่า
สาธุ
ให้หมู่มึงตัวมันสิออกกันตัว กูสิมาตัวสู้เฮ็ดหยัง คันกูไปไปหยังมันสิบ่ถือ ภาษาสามศูนย์ซื่อๆมึงสิมาถามกูเฮ็ดหยัง
ก็ลูกศิษย์ปู่เนาะ
บุญบารมีของของหมู่มึงให้มันถึงนั่นเป็นหยังอยู่หันละ หมู่มึงสิให้กูบอกตัวเป็นๆได้จังได หมู่มึงกะห่วงล่างเพิ่นเนี่ยเป็นหยัง
บุหรี่ทิ้งได้แล้วปู่
โชคลาภลอยของกูเข้ามาแล้วบ่แม่นน้อยๆงวดเด้อ กูให้เขาทั้งบนทั้งล่าง
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
บักหมู่ปึกบักหมู่นี่หมู่มันบ่พากันไปเอาซื่อๆ
สู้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 
เบิดสู้บักหมู่มึงนั่นล่ะ
มันมีคนถึงเลยปู่เอ้ย
งวดว่างหันกูก็ให้โตเป็นเป็นแอลแหม กูสี่มือเกเดเกเดอยู่เลขสามกับเลขกำปั้นกูนั่นแหม
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
เอางวดนี้กูก็ขอให้หมู่มึงได้มีเฮคือเก่า
สาธุ
ให้หมู่มึงได้ รางวัลที่หนึ่งกะจักสิตกอยู่น้ำมีใดก็แล้วแต่มันเด้อ
สาธุ สาธุสาธุปู
ตาจันเด้อเพิ่นบอกให้กูบอกเด้อกูบ่ได้บอกเด้เพิ่นบอกให้กูบอก ว่ามันมีรางวัลที่หนึ่งอยู่หันละจักอีใดมันสิได้เพิ่นว่าให้กูบอก เอาขนขึ้นย่านทหารนายกูมันเบิดเด้อ เอาไว้ให้ตาจันกับตาเจ๊กินน้ำแน่จักหน่อย เอาบ่มีหยังแล้วเด้อ
ครับ
อะไรหรือเปล่าถามเลย
อีใดบากใดอยากไปชมบารมีห้องของกูไปหา อยากไปเบิ้งอันใดก็ไป ไอ้อีใดกูทวงว่ามันกระเป๋าหัวมันอยู่ใส
ฝั่งหลังอ่ะละปู
ให้ไปเด้อกูอยู่ปุ่นละ
ยุสตึกจ้ายุสตึก
ถือใจอยู่เด้อ ถือใจ
เอา
แปดสามสามตัวนี่เป็นหนึ่งเก้าสามหนึ่งห้าสอง
อืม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 นะสำหรับพี่รุ่งนรินทร์เนาะ ขอบคุณพี่รุ่งนรินทร์กันตึมรุ่งนรินทร์เมืองกำไลนะครับที่มาช่วยกัน พี่รุ่งนรินทร์แล้วก็พี่ออนสุดาด้วยนะครับถ้าจะติดต่อนะครับกันตรึมรุ่งนรินทร์ออนสุดาก็ติดต่อมาทางทางผมเลยก็ได้นะครับทางคนสุรินทร์ทีวีเลยก็ได้นะครับถ้าจะติดต่อลุงกันตรึมที่จะไปแสดงตรงไหนเนาะ เบอร์โทรศัพท์ก็หรือว่าจะแอดมาทางคนสุรินทร์ทีวีก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้ารายกลุ่มมาก็ได้นะครับผมนี่คือ นี่คือปู่อุดมที่ให้เลขนะครับที่ร่างปู่อุดมให้เลขเมื่อสักครู่นี้ก็คือเลขตัวนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยเด้อหนึ่งเก้าสามครับหนึ่งเก้าสามแล้วก็ หนึ่งห้าสองแล้วก็สี่
เดี๋ยวเบิ่งตัวอย่างอันเก่า
หกแล้วก็แปดสามเด้อครับเด้อนี่เด้อแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับ อ่าร่างปู่อุดมงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเลขอ่ะแคปไว้แคปไว้แคปไว้ แคปไว้แคปไว้แคปไว้ แคปไว้เลยแคปไว้เลย แคปไว้เลยเด้อ อ่ะ
นี่อันเก่า นี่
เอ๊ะ
อันเก่าอันเก่างวดที่แล้ว
อ๋อ ครับ
ใส่ให้ซ้ำเนาะ
ครับ
อันนี้อันเก่าเด้อครับสามศูนย์ศูนย์สามงวดที่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสดๆกันก่อนนะครับฝั่งนี้ก่อนเด้อ ก่อนสิหยุดยุติ การก่อนสิยุติการไลฟ์สดเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศสดๆก่อน ทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับอย่าลืม ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับท่านจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเพราะว่าคนสุรินทร์ทีวีนี้จะปักหลักอยู่ที่นี่นะครับที่ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันหรือว่าศาลหลักกิโลสิบล้านแห่งนี้นะครับมีผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้วได้หกล้านนะครับก็มาแก้บนแล้วนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวด ก่อนนู้นก็ได้หกล้านกันหลายคนนะครับ ที่มาแก้บนนะครับแล้วก็สิบล้านก็มีนะครับแล้วก็หลักแสนนี่ไม่ต้องนับหลักแสนนี่มาแก้บนเยอะมากนะครับสำหรับศาลแห่งนี้นะครับศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะ ขอในเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสอบครู สอบเข้าข้าราชการ สอบเข้าหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็มีผู้ที่สอบได้หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจแล้วก็ครูนะครับ ก็มีผู้ที่สอบได้หลายคนแล้วก็มาแก้บนที่นี่กันเยอะนะครับ ก็ขอให้ยายมีตาจันตาเซนะครับ ปกปักรักษาผู้ที่อ่านับถือหรือว่าผู้ที่ขอโชคขอลาภที่นี่นะครับ ก็ขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สาธุสาธุขอให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกๆคนนะครับ ขอให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกๆคนนะครับ ตัวเลข เลขตัวนี้บ่เลขปูอุดมบ่
เน้นเน้นเน้นตัวนี้
ไอเน้นตัวไหนเอาอธิบายให้ฟังแหน่เน้นตัวไหนอ๋อเน้นหนึ่งเก้าสาม
สี่หก
กับสี่หกหนึ่งเก้าสามกับสี่หกเลขร่องตัวร่องก็คือ
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสองกับ
แปดสาม
แปดสาม
อืม
หนึ่งห้าสองกับแปดสามตัวร่อง
อืม
ตัวฟังนี่ตัวร่องเด้อ
อืมอืม
ฟังนี่อิตี้ตัวแท้ตัวแท้
อืมอีตี้อีตี้
อิตี้ตัวแท้
เมตี้เมตี้
เมตี้นะครับ <laughs> ขอบคุณ
สับโป๊กเลย
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งกันนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับ คนสุรินทร์ทีวี ทั้งพี่ทั้งคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอานะครับ แล้วก็คุณยายนะครับที่อ่ามาขอโชคขอลาภอยู่ฝั่งนี้เนาะส่วนหลายนะครับ ผู้คนนะครับบอเมนแต่มาขอโชคขอลาภด้วยพี่น้อง มาขอด้านหน้าที่การงานก็เยอะนะครับ สมหวังก็เยอะนะครับ มาแก้บนก็เยอะนะครับ ที่ศาลตาเซศาลยายมีศาลตาจันแห่งนี้นะครับ
ดาราเด้อบัดดาราสีเบาเด้อบัดกราบสวัสดี
น้องแต้วนะครับเนาะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อันนี้แต้วมาหลักกิโลเนาะค่ะแต้วโตเป็นๆเลยเด้อค่ะบานที่นี่
อยาก
มาที่นี่ฝันไปที่ว่าบูชาเพิ่นทำพิธีเสร็จแล้วค่ะแต้วก็เลยไปฝัน ฝันว่าเอียงล่ะฝันว่าพ่อปู่คือจังหวัดบางหันล่ะที่แต้วฝันว่าเลขออกแปดไอ้เอียงกว่าสามศูนย์เนาะ
ครับ
ที่ว่าเลขออกสามศูนย์วันนี้แต้วก็เลยฝันว่าปู่เพิ่นไปบอกว่าพุ่นมึงไปฟังเบิ่งเลขออกแล้วพุ่นเพิ่นว่า ออกตัวใดล่ะปู่ว่าซั่นดอกแปดสามเพิ่นว่าเพิ่นห้องบักแห้งเลยเด้
อ๋อ
หนูก็เลยว่าแม่นติปู่ว่าซั่นโอ้ยอิงปึกไอ้ตาแม่นมึงโง่เนาะพ่นนะกูให้มึงถือจะกี่งวดแล้วเพิ่นว่า
อืม
หนูก็เลยว่าจ้าจ้าปู่มึงอย่าไปเอ่ยปากเด้อนอกจากกูสิไปหลักกิโลเด้อกูสิเว้าเองเพิ่นว่า
บัดนี้ปู่ก็เว้าแปดสามอีหลี
แม่นจ้ะ
ตรงเป๊ะเลยน้ำตาสิไหลเลยสังเกตเห็นตอนนั้น
จ้าเพิ่นก็เลยหนูก็จังเอ่ยเอ่ยออกปากได้บัดนี้
โอ้ตรงใจเลย
ได้แล้วนะคะหนึ่งร้อยใบ
หนึ่งร้อยใบ
แปดสามได้หนึ่งร้อยใบแล้ว
แปดสามได้แล้วครับหนึ่งร้อยใบครับ
แปดสามตัวเดียวค่ะแปดสาม
อืม
ก็ยินดีครับน้องแต้วด้วยครับเด้อ
แปดสามตัวเดียวหนึ่งร้อยใบ
งวดว่าหันถึกจักใบครับ
สามสิบเจ็ดค่ะ
สามสิบเจ็ดใบครับงวดว่าหันครับสาม
ค่ะงวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าแหละค่ะ เพราะว่าฝันดีมาตลอดก็ฝันว่ามีคนเอาของเอาหยังไปให้คือเก่า
อ่าก็ขอบคุณ
โอ้ทางช่องเพิ่นบอกว่าขอแหน่ใบหนึ่งน้องแต้ว
น้องแต้ว
อ่าอันนี้ครับ
เอาบ่ค่ะ
คนกับสร้างให้อ่า
เอาอันนี้เงินล้านเด้อ
คนกับสร้างให้เด้อ
ทางช่องทางช่องเขาบอกว่า
ค่ะเงินเงินเงินที่ว่าลูกศิษย์
คนสุรินทร์ทีวีเอาบ่หลายได้เอาใบเดียว
เอาไปเดียว
บูชาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พี่นิวสุรินทร์ไทย
จ้าจ้า
ทุกคนไอ้หนูก็
แลนด์กับขอไปเดียว
จ้า
บ่ฮู้ดอกค่ะว่าอยู่
อ่า
ทุกคนฟังนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี หนูเข้าไปเบิ่งว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดตู้บริจาคให้ปู่เพิ่นว่าจั่งซี้แม่นบ่
เออ
ว่าคือบ่เฮ็ดไอ้ใส่กุญแจใส่หยังไว้ หนูก็สิบอกเนาะค่ะว่ามันเฮ็ดบ่ได้อีหลีเป็นหยังคือสิเฮ็ดบ่ได้มันอยู่ทุ่งนา
มันหยันหยัน มันอยู่น้ำปลา เออแม่น
แล้วผู้ใดสิไปเฝ้าให้ล่ะค่ะ
อืม
แต่ปานนั้นถ้วยซ้ำหนูก็ยังเสีย
อืม
เออสไลด์ก็ยังเสียบ่ต้องคิดหยังอื่นไกลเลย
เออ
แล้วค่ะเป็นตู้เลยค่ะ ตู้บริจาค
หาย
เดี๋ยวตั้งแต่เขาสิยกปู่หนูหนีแล้วค่ะ
เออ <laughs> อ่าอ่า
นี่ล่ะ
โอเค
หนูก็เลยเฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะเนาะฝากบอก
จ้าจ้า
เอฟ ซี
จ้า
ทุกคนเนาะ
ครับ
อ่ะยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ เจ๊แต๋ว
แปดสามค่ะ
แปดสามเจ๊แต๋วสามสิบเจ็ดใบ
จ้า จ้าเดี๋ยวสิไปต่อ
สามสิบเจ็ดใบ
เตรียมตัวสิไปต่อยังยืนยันคือเก่าว่า
ครับ
พ่อปู่ก็ยังให้เฮาอยู่
จ้า
อ่ายืนยันคือเก่าเพราะว่าฝันดีมาตลอด
เนี่ย
เดี๋ยวถ้ารออีกหม่องหนึ่งหม่องที่น้องสุต้องไปแก้บนก็คือ
อืม
อ่ารีสอร์ทหม่องที่น้องไปนอนนอนถามเวลาวันเนาะ
จ้า
อันนั้นน่ะเพิ่นหนูก็ฝันเต็มๆเลยฝันว่าเพิ่นก็ให้สามศูนย์คือกันงวดนี้
อืมได้ได้ไปเอาหินมายังครับ
ค่ะ
หินงวดนี้
บ่หลังจากบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อค่ะจะไปเพราะว่าทางพุ่นก็เจ้าก็
หินก้อนใหญ่ๆกว่าเก่าในเด้อ
แม่นจ้ะแต่พ่อเป็นไปได้ก็ฝาก เอฟ ซี เนี่ยเด้อค่ะเหมารถให้เนี่ย
จ้า
เอา
รถหกล้อนะ
รถหกล้อใหญ่ๆสิไปเอาหิน
ห่วย ห่วย
ไปเหมา
มาบ่
เดี๋ยว
จะไปขนหินมา
ให้ยก
ที่
นี่ครับคือหิน
อ๋อ หินอันนี้คนสุรินทร์ทีวีเคยเห็นแล้ว
เห็นอยู่ใส่
นี่จ้ะ
อ๋อมือ
เคยเห็นแล้ว
มือไปถ่ายทำคลิปอยู่วัดนั่นอยู่อันน่ะอ๋อ
มือไปถ่ายทำ
นี่ครับ
หินใหญ่
หินเสียวก้อนใหญ่กว่าเก่าครับบัดนี้
จะเอาก้อนใหญ่ อันนี้ก้อนเล็ก ก้อนเล็กจะไปเอาก้อนใหญ่กว่าเก่านะครับก็
โอ้ยหยอดอยู่เรื่อย
นี่ครับ
อันเอฟ
จะไปเอา
ซี เนาะพิมพ์มาหาหนูทางไลน์บอกว่า อันทำเอราวัณอยู่หม่องใด
อืม
เดี๋ยวสิไปเอา
อ่า
เดี๋ยวสิไปเอาหิน มันบ่แม่นว่าไปเอามาได้ง่ายๆเด้อค่ะของหมู่นี้เนาะ
อ่า ครับ
คันคนบ่ดวงบ่บุญอีหลีนี่บ่สามารถไปเอามาได้
เอามาบางคนก็ต้องเอากลับไปให้คืน เพราะว่ามันมีแรงอาถรรพ์ของมันนะครับ
แม่น แม่นค่ะแม่นลางคนถือว่า เอฟ ซี น่ะหนูเว้ากล้าเว้าเลยนะนั่นนี่
หินก้อนนี่
แม่น
นี่สองก้อนนี่ให้เป็นแสนแล้ว
หินสองก้อนนี่ให้เป็นแสนแล้ว
ก็เอาก็เอานะครับ
บ่เอาค่ะบ่เอาให้เป็นล้านก็บ่เอา
ก็เอาครับ
เพราะว่าต้องเอาไปคืนเพิ่น
แม่นต้องเอาไปคืนเพิ่น
ครับ
ค่ะ
เอามาแล้วต้องเอากลับคืน
ใช่ค่ะ
คือเราเอามาเพื่อที่จะมาขอโชคขอลาภ
ขอขอโชคขอลาภแม่น
กับท่านนะครับแล้วก็หลังจากที่เราได้โชคได้ลาภเราก็จะคืนนะครับคืน
แม่นค่ะ จ้ะแม่นหยังล่ะคือเอาทีมล่ะ
ก้อนก้อนน้อยได้หน่อยครับ ไปเอาไปเปลี่ยนก้อนใหญ่มาได้หลายขึ้นครับสามสิบเจ็ดใบ
เอาเมื่อกี้ก็สิบล้อ
บ่แม่นรถตู้บ่แม่นรถตู้คนสุรินทร์ทีวีบ่
เมื่อกี้
โอ้เตียย่านอยู่ย่านอยู่
เมื่อกี้นึกว่าจะไปเอาเยอะไงก็เลยจะเอา
คิดว่าโค้งสุดท้ายน่ะอาจจะน้อยกว่านี้อีก
อ่าอาจจะมีหน่อย
เพิ่นอาจจะเน้นไหม
อาจจะเน้น
เน้นคักกว่านี้อีก
สิตัดตัวเลขลงเด้อให้เหลือน้อยแห้งๆ
ปานนี้ก็ ปานนี้ก็เท่าเท่าเน้นแล้ว
ให้น้อยที่สุด
ค่ะ
เท่านี้ก็เหมือนกับเน้นไว้แล้ว
โอเค
แต่ว่าจะมีเน้นกว่านี้ต้องมาติดตามตอนโค้งสุดท้ายนะครับวันนี้นะ
พอดีเมื่อคืนปู่มันก็ไปอยู่แต่ไปก็บ่ได้ไปหยังดอกไปแบบไปเป็นสร้างโตบักใหญ่เลย
อ่า
โอ
อ่า
ไป้ ไปคือเก่าหั่นล่ะก็เลยว่าก็ฮู้อยู่ดอกว่าว่าในใจเนี่ยว่าเป็นปู่แท้
ค่ะ
แต่ก็ก็เลยว่าเอ้า ช้างตัวนี้มาวนย่างอ้อมอ้อมบ้านไหมอ้อมเฮียนเจ้าของนั่นแหละ
ค่ะ อ่าฮะ
ก็เลยว่าโอ้ปู่ก็สิมาเดี๋ยวมื้ออื่นน่ะไปอยู่ดอกสิไปโปรยไปผายลูกศิษย์เบิดนั่นแหละ
อ่า จ้า
พอดีเพิ่นอยากโฮงให้โฮงเพิ่นแล้ว
ค่ะ
เลี้ยงแล้วน่ะสิพยายามเต็มที่
จ้า
สิเฮ็ดให้แล้ว ก็บ่หลายดอกงบก็ประมาณแสนกว่านี่ล่ะก็บ่หลายดอก
จ้า เออ ก็ที่ทำให้แล้วเสร็จ
แม่นก็สิไปบูรณะนี่แหละค่ะคิดว่าอนาคตต่อไปสิมาหาตาจันตาเซ
เนาะ อ่า ต้องมา
สิมาเฮ็ดโฮงให้เพิ่นใหม่
ก็ต้องมา นะ
แล้วก็ดวงเนาะค่ะขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาเด้อเอฟ
อ่า
ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขมันก็มีเข้ามีหลุดคือว่าแหละเนาะเฮาบ่ฮู้เด้แม่นบ่
อ่า
ขอบคุณน้องแต้วขอบคุณน้องแต้วจ้า
ขอบคุณเจ๊แตวเจ๊แตวมากๆนะคร
จ้าสวัสดีค่ะ
ั
จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับ
จ้าสวัสดี
เอฟ ซีนะคะ
ผม
ที่รอนะคะ
จ้า
ครับยืนยันชัดเจนเอาสรุปอีกครั้งครับผมคือแปดสาม
อันนี้มาไลฟ์สดให้แล้ว สรุปนะคะคือแปดสามตัวเดียว
เลขเจ๊แตว
ของหนูตัวเดียว
เลขของ น้องแต้วหรือเจ๊
ครับ
น้องแต้ว
แต้วนะครับ น้องแต้ว นะครับแต้ว
แต้วเนาะค่ะ
น้อง
แตว
โอ้ย
แต้วคนน่าฮัก
<laughs> น้องแต้ว
น้องแต้วคนน่าฮัก
จ้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ